เตียง ตั้นดำนะพี่ตั้นด
ก้าหนึ่งไหมเนี่ยทวิตเนี่ยไมค์คนละ
ไอตั้นเก่าอ่ะสีดำอ่ะมันปะมันดิ
ใช่มัน
เหลืออยู่5 เฟรมเนี่ย
ไม่หายวะช่างผิด
ปล่อยมันปล่อยมันเราจอดนิ่งๆแล้วให้มันขับชนไปชนมาเลย
ดำสามคันนี้คือใครบ้างอ่ะเพื่อนเราหมดเลยป่ะมันตรงกลางใช่ไหม
เอาคอกระจกออกก็ได้นะแอตตัน
คันไหนเพื่อนเราขับแยกออกมาหาตรงโซนเพื่อนหน่อยดิแอตตันดำอ่ะจะได้แยกออก
อยู่หน้าไหน
ไอตั้นอยู่หน้าไหนอ่ะ สีเทาๆหน่อยอ่ะ
แต่ไอ้ตั้นดำเหมือนกันนะอยู่หลังโรงพยาบาล
นั่นมันเปิดวงห้ามปล้นเนี่ยวงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันเขียนอยู่เนี่ยวงแดงห้ามปล้นเนี่ย ร้องทุกรอบ ร้องทุกรอบไอ้เหี้ยตำรวจเนี่ยร้องทุกรอบรู้อยู่รู้เหี้ยอะไรสัตว์ปัญญาอ่อน รู้เหี้ยอะไรตำรวจช่วยพวกกูมากมั้ง ไอ้สัตว์
ไม้นี่
บัฟได้หมดบัฟได้หมด ตินด่ารับไม่ได้เหรอวะฮะมาตินมันร้องเหรอ
เลย เออแล้วหรอก
เจนนิ่งไม่มีสอนขับรถนะไอสัตว์
เฮ้ย ดีร่อน
ใจเย็นไปร่อน
จักแล้วจะตีเอง
แต่เราก็ไม่ได้ซ้อมเทรนนิ่งนะเว้ย
แล้วมึงซ้อมอะไรอะฮะ
เดี๋ยวจะซ้อมเลยเดี๋ยวก่อน
แบ็คแบ็ค แบ็ค
โอ้โหโหได้ยินปะ
แบ็คแบ็คแบ็คมาหน้าโรงพยาบาลไหนขับมา รถไหนรถไหนอ่ะขับมา
รถไหนเสร็จอยู่ไหนคันไหนวะ
หน้าโรงพยาบาลเนี่ยเบนซ์อ่ะเบนซ์อ่ะ
อ๋อเห็นละ
เบนซ์แบ็คแบ็คมาพูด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 ดิ
พูดอะไรอ่ะ
ได้พูดดิ ได้ยินปะได้ยินปะ
ตรงสะพานไม่ใช่เขตโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
อยู่
ขีดขาวไม่ใช่เหรอ
แต่เลยเส้นสีขาวออกมาเนี่ยไม่ใช่เขตโรงพยาบาลแล้ว
ไอ้ที่ชนมันอยู่ไหนเนี่ย
รถเปล่าพี่
อ๋อโอเค
จริง เดลิปตัน
ไอ้เนิร์กพรุ่งนี้มึงโดดเรียนเหรอ ไอ้เนิร์ก
ไอ้เหี้ยนี้โดดเรียนนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบกระบาลนะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยอยู่ไหน
อะ ไปเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไหนเด็กเหี้ยอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับ
เออไอเออมาที่มันมาเรียนไอ้นี่ไงมันเรียน อ่ะฮะไอ้เซิร์ฟ
พิเศษ
เออคาบพิเศษกศนไง
เป็นเด็กดีเออน้องเป็นเด็กดีครับภาคพิเศษครับ
ติวติวแถวแถวอยู่พญาไทคูมองคูมอง
กูเลยนะ
เนี่ย
อาจจะเรียนภาคสาธิตก็ได้
คูมองเหรอคูมองเหรอเรียนในห้างอะเหรอ
เออคูมองคูมอง
โคตรเก่าไอ้เหี้ย
เล่น Dark and Darker จนลืมวันเวลาเลยอะลุง
เฮ้ยพวกแม่งโง่ตก
โง่เอง
แม่งเนี่ย
ไปตับมันดิไปตับมันดิไปตับมันดิ
ยิงไม่ด่าก่อนยิงไม่ด่าก่อน ทำไมมึงโง่ขนาดนี้วะ
เอ้า
อ๋ออยู่นู่นข้างหลังครับลุงหลังหลังหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ลุมต่อยมันลุมต่อยมันลุมต่อยมันเด้ลุมต่อยมันลุมต่อยมันไปไหนมึงไปไหน
เอ้าไอ้เหี้ยโดนยิงตายเลยเหรอไอ้ตัด
มันโง่แบบนี้วะ
ตายเลย
กูโดนรถชนไอ้เหี้ยอย่างโง่ไอ้เหี้ยถอยแบบร่างกายโคตรอ่อนแอไอ้เหี้ยเดี๋ยวชุบมาหน่อยดิชุบมาหน่อย ไอ้เหี้ยร่างกายโคตรอ่อนแอไอ้เหี้ย
มึงกินข้าวเยอะๆดิมึงกินข้าวเยอะๆดิ
ไอ้เหี้ยลิกแม่งโคตรอ่อนแอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
หมดตะกิดนิดเดียวตุย
เอามันวิ่งก่อนให้มันวิ่งก่อนให้มันวิ่งก่อนให้มันวิ่งก่อนเอาให้มันปั๊บอยู่ปั๊บยาวก่อนเอาตอนเริ่มวิ่งวิ่งเข้าโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
ไม่รอกูล่ะไอ้เวรเอ้ยไม่รอกูล่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งไปเดียว
เหินเหินเดียว
เวรเอ้ยหลอกกูได้
แก๊กไอ้เหี้ย
วิ่งหนีไอ้สัตว์
คนมันจะตายเนาะมันรอดก่อนเว้ย
กินยาตับน่องแตก
ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวโดนแม็กลิฟรีน้อง
ไม่อย่า ไอ้นายอย่าเรียกไอ้แบ็คเข้าไปดิ
ไหนเดี๋ยว
แต่
ออกมาออกมา แม็กลิฟรีเดี๋ยวโดนแม็กลิฟรีเฮีย
พี่
เออไอ้ไม่ต้องให้มึงดิมันก็ออกมาไอ้พวกนี้มันกระจอก
รถโลมันปะสีละโลรถมันปะ
ดิแบ็คแบ็คออกมาดิแบ็คเดี๋ยวโดนแม็กลิฟรี ป่าเฮียใช้ฝีมือกระทืบมันดีกว่า
ออกมาแล้วเออ
ขยับมันขยับ
เอากำลังล่อแม่งดีกว่าฝีปาก
มาหน้าโรงพยาบาลดิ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 มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเยอะ
ใส่แล้วหน้าโรงพยาบาล
เอาแค่มาตินไว้หลังโรงพยาบาลคนเดียวพอที่เหลือมาหน้าโรงพยาบาลให้หมดเลย
ลุงทำอยู่ลุงทำอยู่
มาตินอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ปะเหมือนมันจะ
อยู่ข้างบนเนี่ย
มันจะไฟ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 ลงมาดิเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟสัตว์ เหี้ยดักแอนดักเกอร์กูรออยู่เนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยเสียเวลา
ลงดีๆ
แล้วมาแล้ว
ลงดีๆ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  ไอ้ตัวน้อยก็ต้องการดู story เข้มข้น
เรียบร้อย
เอ๊ะ เอ๊ะครับ ไอ้เหี้ยมันไม่ล้มเลยวะ
เย้โหจัดเย้เย้ถือปืนเดินเย้ โหจัดโหจัดมาดิมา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 เย้โทษจัดเย้เพื่อนดิเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
โนเนมข้างทางคุยวะ
เลย
คุยวะโนเนมข้างทาง
จำชื่อไว้ แฝงปากคอน้ำเหี้ยอะไร ไว้เหี้ยจำชื่อไว้ว่าจำชื่ออะไร
หมดปะเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนไปชุบเลย
หลงโซนชุบเพื่อน ทำเหี้ยอะไรฮะไอ้ขยะฮะ
โซนชุบเพื่อนโซนชุบเพื่อน
ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้ค่อยๆชุบค่อยๆชุบค่อยๆชุบ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสวยสวยเดี๋ยวสวย
หมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครแล้วใครชุบกูเนี่ย
ชุบแล้วชุบแล้วพี่กล้วยชุบแล้ว
เอามานี่มานี่มานี่มิกกี้มิกกี้ไม้ออกไม้ออกหย่อยออกหย่อยออก
โอ้ยควายมานี่นี่สัตว์
เพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เพื่อนด้วยเว้ย
อยากตายจังเลยหวังตายอยากตายจังเลย
เพื่อนรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก สุนรีเพื่อนรี
ไอ้เฮียโง่
เจควยโดน
เหี้ย โง่ไอ้สัตว์
ไประวังชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหนไหนชุบเพื่อนหน่อย
เจ็บปั๊บเรียบร้อยอะไร
เพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย แก่ไรแก่ อยากตัวสั่นดิ JK ไอเด็กเหี้ย ปิดดิปิดดิปิดดิบูนี่
เฮ้ยมึงดูเพื่อนดิ
กลัวไม่ไล่ควาย
ไม่มีควายเลยเลยตัด
ชุบเพื่อนด้วย ลุงทำควยอะไรเนี่ย ตายดิเฮีย
ไอ้แก่แม็กไอ้แก่แม็ก
ไอสัตว์ด่าลุงหัวปัญญาอ่อน
ทำควยอะไรอ่ะ
ตัว
ด่าเฮียสนิทกันเหรอไอสัตว์ กูถามมึงเนี่ย
ชุบชุบผมไปตายพี่เล
อะไรฮะ
ทำควยอะไร
ทำควยอะไรโง่ไอ้เหี้ยมึงทำควยอะไรอ่ะ
ชุบไปอยู่ กันดูชุบไปอยู่
มึงทำโง่อะไรมึงทำควยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยจะตายอ่อนอ่ะ
ใจกันใจเด็กๆดีใจกันใจ ดีใจกันใจไอ้เหี้ยนี่อยากมีบทไอ้เหี้ยนี่อยากมีบทไอ้โนเนมไปเลยมึงไอ้โนเนมไปเลยมึงไอ้โนเนมไอ้โนเนมไปเลยมึงอยากมีบทไอ้โนเนมไอ้เด็กเหี้ยโนเนมเป็นเหี้ยอยากมีบทเหรอไอ้เหี้ยอะไรมึงทำไร
มีละของสมองไม่มีอย่า
เอาโง่จัดไอ้เหี้ยเอ้ย
กันหน่อยกันหน่อยชุบ
กูโง่ชิบหาย
แรงบ่นเหี้ยแก่
เฮ้ยมันเกิดได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
ปิดตัวชุบ
ไอ้เหี้ย
ไม้ออกฟังกูไม้ออกไม้ออก
เพื่อนไม่ชุบกันเลยเหรอไอ้สัส
ในหมดชุบเพื่อนหนีชุบ
เหี้ยดีว่าแกงมึงไงเสี่ยวไอ้เหี้ย
สว่างไอ้เหี้ยขยะยังกระสุนนี่นรก
ไอ้เหี้ยเราไม่ชุบกันเลยไอ้เหี้ยมีแต่คนห่วงเล่นกูสาววิ่งบล็อกให้ต้องหลายตัวไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยผมวิ่งต่อยอย่างเดียวมันถึงสนามเหี้ยโดนบัฟเลยสัส
ไปเหี้ย
ไม่มี
มึงหารถดิมึงหารถ
หายไอ้เหี้ย
ไอ้แก๊งกาเว้ยสัตว์
เก่งมากมั้งเหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งบัฟอย่าบัฟยังบัฟ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจาก
ตายปะ
ตาม story นะครับ
พี่ตายปะ
เราตาม story นะครับ
แม่ตาย
ไปวิ่ง
เด้งศพคือรับรู้เด้งศพคือรับ
เปลรถก่อนพี่เปลรถ
รถ
ไหมวิ่งหารถไหม
พอแล้วพอแล้ว
ปล้นนะครับไม่ปล้นนะ
รถเปลรถ
กายรถสกายบ้าง
ปล้นนะครับ
ไปด้วยดิเหี้ย
เปลรถ
รู้มือรู้มือ
เปลรถ
เอารถไปให้หมดดิ
มาโยมาโย
มึงเช็ครถมันให้หมดดิว่ารถมันหลุดไหมมึงเช็ครถมันดิ
มันมีตัวโง่ทำรถ
เช็ครถมันให้หมดดิ
มึงเช็ครถมันดิ
มึงเช็ครถมันให้หมดเลย
ผมก็อยากลองกับพี่เหมือนกันครับพี่
ออกครับตัวส่งแม่ไปพา
ไปเบิกรถไปเบิกรถหมดไปเบิกรถหมด
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตาแดงก่ำเหี้ยยี่โง่ไป
คนไหนมีรถแล้วขึ้นรถกูมาคนไหน
ใครมีรถใครมีรถเสียมึงเอาไปเอารถดิเหี้ย
เอาชิบหายแล้ว
เอาหลายคันเลยนี่รถหลายคันเลย
โอ้ยเหี้ย
พอดใหม่ด้วย
ไม่หยุดเลยนี่รถไม่หยุดเลยนี่
รถใครมึงก็รับสภาพเอาเองเด้อไม่ใช่รถกูเหี้ยเฮ้ยรถไอออนอะไม่เป็นไรรถไอออนมันจะจูนอยู่แล้ว
ครับไปด้วยเรามีรถไหมอ่ะไปด้วย
จีหาจริงไง ผมมั่นใจว่าไอ้เฮียออนชัวร์ไอออนชัวร์เลยอย่าทำรถหลุดนะ